เรียนคณะกรรมการผู้ประเมินการขอมีหรือเลื่อนวิทยฐานะที่เคารพทุกท่านค่ะ ข้าพเจ้านางสาวปวีกรขันธนิเทศ เป็นผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะศึกษาศาสตร์ สาขาการศึกษาประถมวัย ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู ไม่มีวิทยฐานะ ปฏิบัติการสอนระดับปฐมวัย ชั้นอนุบาล2โรงเรียนบ้านท่าโพ อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 3 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนบ้านท่าโพ ตั้งอยู่เลขที่ 170 หมู่ 3 ตำบลท่าโพ อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2565 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 240 คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 14 คน สภาพความเป็นอยู่ของนักเรียน70%มีฐานะปานกลางถึงยากจน นักเรียนส่วนใหญ่อาศัยอยู่กับปู่ย่าตายายและญาติพี่น้อง โดยผู้ปกครองประกอบอาชีพเกษตรกรรมและรับจ้างทั่วไป ข้าพเจ้าได้เสนอขอมีหรือเลื่อนวิทยฐานะเป็นครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ปฐมวัย ซึ่งได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยการแก้ไขปัญหาพัฒนาและปรับเปลี่ยนให้คุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียนสูงขึ้น จึงขอนำเสนอสภาพปัญหาที่มาแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนการสอน โดยได้ดำเนินการตามขั้นตอนซึ่งสามารถสรุปได้ดังนี้ค่ะ ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในระดับชั้นอนุบาล 2 เรื่องพยัญชนะไทย ผู้สอนได้วิเคราะห์สภาพปัญหาจากการดำเนินการผ่านกระบวนการ PLC และสัมภาษณ์เด็กเกี่ยวกับการอ่านพยัญชนะ พบว่าเด็ก50%ไม่สามารถที่จะจดจำพยัญชนะไทยได้ หลังจากผ่านช่วงเวลาการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2019 พบว่าพัฒนาการทักษะทางด้านภาษาไทยของนักเรียนปฐมวัยถดถอยลงไป ไม่ว่าจะเป็นการจดจำ การอ่านออกเสียง การเรียงลำดับพยัญชนะ และการเขียนลีลามือ เป็นผลมาจากเด็กหลายคนมีพฤติกรรมติดจอมือถือ เล่นโทรศัพท์มือถือมากจนเกินพอดี ผู้ปกครองไม่มีเวลาในการปูพื้นฐานนิสัยรักการอ่านให้แก่เด็ก เพราะจะต้องทำงานหาเลี้ยงครอบครัว ทำให้เด็กไม่ได้ทำกิจกรรมกับคนในครอบครัว จากปัญหาดังกล่าว ข้าพเจ้าได้ศึกษาการเรียนการสอนที่เน้นทักษะ ได้มีการทดลองใช้เทคนิคและวิธีการสอนแบบต่างๆ เพื่อจะหาว่าวิธีใดที่เหมาะสมที่สุดที่จะทำให้เด็กจดจำและเกิดความเข้าใจในทักษะทางภาษาไทยสำหรับระดับปฐมวัย ซึ่งในการสอนมีทฤษฎีและรูปแบบการสอนต่างๆ ที่สำคัญที่จะส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับเด็กปฐมวัยได้อย่างรวดเร็ว และท้าทายให้เด็กมีความอยากรู้อยากเห็น และจดจำเกิดทักษะการใช้งานมากยิ่งขึ้น กระบวนการสอนแบบ Active Learning เป็นกระบวนการเรียนการสอนอย่างหนึ่ง แปลตามตัวก็คือเป็นการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติ หรือลงมือทำ ซึ่งความรู้ที่เกิดขึ้นก็เป็นความรู้ที่เกิดจากประสบการณ์ กระบวนการในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เด็กต้องมีโอกาสลงมือกระทำมากกว่าการฟังเพียงอย่างเดียว ต้องจัดกิจกรรมให้เด็กได้เรียนรู้โดยการอ่าน การสัมผัส การโต้ตอบ และการคิดวิเคราะห์ อีกทั้งทำให้ผู้เรียนได้ใช้กระบวนการคิดขั้นสูง ได้แก่ การวิเคราะห์ การสังเคราะห์ และการประเมินค่า กระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning ทำให้เด็กสามารถรักษาผลการเรียนรู้ให้อยู่คงทน สอดคล้องกับการทำงานของสมองที่เกี่ยวข้องกับความจำ โดยสามารถเก็บและจำสิ่งที่เด็กเรียนรู้อย่างมีส่วนร่วม มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน ผู้สอน สิ่งแวดล้อม การเรียนรู้ได้ผ่านการปฏิบัติจริง จะสามารถเก็บจำในระบบความจำระยะยาว ทำให้ผลการเรียนรู้ยังคงอยู่ในปริมาณที่มากกว่าและระยะยาวกว่า ข้าพเจ้าได้นำวิธีการสอนแบบ Active Learning มาพัฒนาและออกแบบเป็นชุดกิจกรรมการพัฒนาทักษะพยัญชนะไทยสำหรับเด็กปฐมวัย โดยจะมีหน่วยการเรียนรู้ทั้งหมด 5 หน่วยดังนี้ หน่วยที่ 1 การจดจำตัวอักษรไทย หน่วยที่ 2 การฟังเสียงตัวอักษร หน่วยที่ 3 การเรียงลำดับพยัญชนะได้อย่างถูกต้อง หน่วยที่ 4 การเชื่อมโยงเสียงของคำกับเสียงของพยัญชนะ หน่วยที่ 5 ลีลามือการเขียนพยัญชนะไทย หน่วยที่ 1 การจดจำตัวอักษรไทย เรื่องรู้จักพยัญชนะ ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 กลุ่มสาระการเรียนรู้ปฐมวัย เพื่อการพัฒนาทักษะพยัญชนะไทยสำหรับเด็กประถมวัย โดยมีวิธีการดำเนินการดังนี้ 1. สำรวจสภาพปัญหา พบว่าเด็กไม่สามารถจะจดจำพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัวได้ 2. ศึกษามาตรฐานตัวชี้วัด ผลการเรียนรู้ หลักการ ทฤษฎี เกี่ยวกับการสอน โดยได้เลือกใช้วิธีการสอนแบบ Active Learning 3. ออกแบบชุดกิจกรรม การพัฒนาทักษะพยัญชนะไทยสำหรับเด็กปฐมวัย โดยจะมีหน่วยการเรียนรู้ทั้งหมด 5 หน่วย 4. ทดลองใช้และปรับปรุงกับนักเรียนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ค่ะ 5. นำผลการทดลองมาพัฒนาชุดกิจกรรม การพัฒนาทักษะพยัญชนะไทยสำหรับเด็กปฐมวัย ให้ถูกต้อง เหมาะสม และสอดคล้องกับบริบทของผู้เรียนค่ะ 6. ใช้ชุดกิจกรรมกับกลุ่มเป้าหมาย คือนักเรียนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ค่ะ 7. ประเมินและสรุปผลการใช้ชุดกิจกรรม การพัฒนาทักษะพยัญชนะไทยสำหรับเด็กปฐมวัยค่ะ จากการนำชุดกิจกรรม การพัฒนาทักษะพยัญชนะไทยสำหรับเด็กปฐมวัย หน่วยที่ 1 การจดจำตัวอักษรไทย กับเด็กระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 จะส่งผลให้เกิดผลลัพธ์การเรียนรู้กับเด็กดังนี้ 1. ด้านความรู้ เด็กระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ที่ได้รับการจัดการเรียนรู้หน่วยที่ 1 การจดจำตัวอักษรไทย จากชุดกิจกรรม การพัฒนาทักษะพยัญชนะไทยสำหรับเด็กประถมวัย โดยใช้กระบวนการสอนแบบ Active Learning สามารถจดจำและบอกพยัญชนะไทยเบื้องต้นได้ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามค่าเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้คือร้อยละ 70 ค่ะ 2. ด้านทักษะและกระบวนการ เด็กระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ที่ได้รับการจัดการเรียนรู้หน่วยที่ 1 การจดจำตัวอักษรไทย จากชุดกิจกรรม การพัฒนาทักษะพยัญชนะไทยสำหรับเด็กปฐมวัย ส่งผลให้รู้จักพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัว โดยใช้กระบวนการสอนแบบ Active Learning มีชิ้นงานสรุปองค์ความรู้เรื่องที่เรียน คือ การจับคู่พยัญชนะไทย โดยเด็กสามารถจับคู่พยัญชนะไทยให้ตรงกับรูปภาพ ได้ระดับคุณภาพดีขึ้นไปร้อยละ 70 ค่ะ 3. นักเรียนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ที่ได้รับการจัดการเรียนรู้หน่วยที่ 1 การจดจำตัวอักษรจากชุดกิจกรรม การพัฒนาทักษะพยัญชนะไทยสำหรับเด็กปฐมวัย ได้รู้จักพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัว โดยใช้กระบวนการแบบ Active Learning มีสมรรถนะการคิดและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในระดับดีขึ้นไปร้อยละ 70 ค่ะ ข้อเสนอแนะนะคะ ควรมีการศึกษาวิจัยการใช้นวัตกรรม โดยผ่านกระบวนการ Active Learning ในเนื้อหาสาระการเรียนรู้อื่น ๆ เพื่อให้ได้องค์ความรู้ที่ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ